ถ้าหิวแล้วเดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่งมานำเสนอ
ค่ะ
กินกันต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเมนูที่เด็ดมากๆ ก็เลยต้องไปถามพ่อค้าหน่อยว่าหูเด็ดขนาดนี้ขอสูตรหน่อยได้ไหม
ค่ะ
พ่อค้าจะตอบว่าอะไรเราไปฟังกันค่ะ
อร่อยไม่ซ้ำ
จำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้ เพราะว่าเมียเป็นคนทำย่างอย่างเดียว
โอ้โห
อ๋อ นี่เมนูอะไรคะ ตีนไก่เหรอ?
ถูกต้องค่ะ เอาตีนไก่ไปหมักนะคะ แล้วก็เอามาย่าง แต่ว่า
อา
คนที่ไปสัมภาษณ์อาจจะถามผิดคนไปหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าไปถามคุณสามี
สามี
บอกว่าขอสูตรหน่อยได้ไหมมันอร่อยจนอยากได้สูตรบอกว่า
<chuckles>
ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเนี่ยมีหน้าที่ย่างเท่านั้นเจ้าของสูตร
เออ คนหมักก็คือเมียผมเองครับ
ใช่แล้วเจ้าของร้านตัวจริง <laughs> คือคุณภรรยานั่นเองนะคะ
เออ
แต่เขาบอกว่าเด็ดจริงใครที่ไปนะคะเที่ยวตลาดโรงเกลือเนี่ยขอให้แวะกินเลยตีนไก่ย่างของนายชายอายุ 34 ปี ขายอยู่ตรงบริเวณประตูทางเข้าตลาดอินโดจีนหน้าตลาดรัตนธรรมอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ขายมาแล้ว 2 ปีด้วยกันนี่ขายดิบขายดีจริงๆนะคะ ที่ว่าสูตรเด็ดเนี่ยเพราะเขาก็จะเอาไก่เนี่ยตีนไก่เนี่ยนะไปหมักกับเครื่องเทศแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขามีหน้าที่ย่างอย่างเดียว เตาย่างเนี่ยคุณดูสิโอ้โหวางเพียบเลยก็ย่างกันไม่ทันเพราะขายดีมากๆปกติคุณกินไหมดิฉันแต่ว่าคุณไม่กิน
อื้อฮือเห็นสีสันนี่ก็ดูน่ากินมาก <chuckles>
<laughs> เสร็จดิฉันค่ะเพราะว่าดิฉันชอบมากค่ะ
เออ ดิฉันอยากจะลองค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยก็จะเป็นเมนูแบบต้มซุปเปอร์ อะไรอย่างงี้ ตีนไก่แซ่บ ๆ เนาะ แต่ว่าไม่ค่อยเคยเห็นใครเอาตีนไก่มาย่างแบบ
ค่ะ ใช่เพราะว่าปกติดิฉันก็จะกินอย่างที่บอกว่าแหละต้มอาจจะเป็นต้มกับน้ำซุปอะไรแบบนี้ให้มันแบบนิ่มๆ
อาต้มแซ่บแบบซุปเปอร์ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หรือไม่ก็เอาไปแบบทอดเลยให้มันกรอบๆอันนี้ย่างโอ้อยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าวันๆเนี่ยหมักมา15
ค่ะกรอบ ๆ
กิโลก็ขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
ขายถึงกี่โมงหมดเนี่ย
ไม่แน่นอนพี่ แต่ถ้าเวลาปกติก็ประมาณ3 ทุ่มแต่ถ้าเกิดหมดไฟก็ประมาณ2 ทุ่มก็หมดละใช่ ถ้าไวที่สุดก็ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือต้องรีบมา
ใช่ครับ
ไม่งั้นหมดอดกิน
แล้วถ้าอยากไปอุดหนุนขายยังไงคะพี่ชายค่ะเขาบอกเขาขายตีละ10 บาทนะคะถ้าขายเป็นกล่อง6ใช้คำว่า6ตีนได้ไหม
อืม
6ตีน60 บาทก็มันเป็นตีนไก่อะเนาะ
อา
ไปลิ้มลองกันได้น้ำจิ้มเขาก็เด็ดนะคะใครชอบความจัดจ้านก็จิ้มน้ำจิ้มเพิ่มสักหน่อยเอาไปกินเป็นกับแกล้มก็ได้หรือกินเล่นๆก็ได้เปิดทุกวันเลยไปอุดหนุนไปลิ้มลองกันได้แล้วก็พิมพ์ก็มาบอกหน่อยนะคะว่าไก่ย่างตีนไก่ย่างเนี่ยรสชาติเป็นแตกต่างจากเขาเอาไปทอดหรือไปต้มยังไง
อืมนะคะ
อยากชิมแต่ว่าไกลเหลือเกิน
เออ เขาก็มีชื่อเล่นด้วย ตีนไก่ชายแดน เพราะขายอยู่ที่สระแก้วแถวตลาดโรงเกลือนะ
ค่ะ
ก็ หรือว่าจะตั้งชื่อว่าตีนไก่สองแผ่นดินดีไหมคะ เออ <chuckles>
จะได้ให้ทั้งคนลาวคนไทยกินกันให้อิ่มหนำไปเลยนะคะ
เออนะคะ อา
ขออภัยกัมพูชา
<laughs> ผิดประเทศ
<laughs> ผิดอาณาเขตไปหน่อยขออภัย
ค่ะ แต่ว่าไม่ว่าประเทศไหนเชื่อว่าอร่อยแน่นอน
ดีใจแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ